มีรายงานว่ามีการติดเชื้อในโรงพยาบาลพื้นที่เถาหยวนช่วงเย็นวันที่ 11 มกราคม ศูนย์บัญชาการประกาศเมื่อวันที่ 12 ว่ามีผู้ติดเชื้อในพื้นที่โรงพยาบาล 2 ราย เป็นแพทย์และพยาบาล แพทย์ท่านนี้ได้ทำการผ่าตัดใส่ท่อช่วยหายใจสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด
那我先宣布哈，我们新增2例哈。
-19 หลังจากนั้นเริ่มรู้สึกไม่สบาย
在知道这件事情的时候，
เมื่อตรวจจึงพบว่าติดเชื้อส่วนพยาบาลเป็นแฟนของเขาซึ่งได้ตรวจพบติดเชื้อภายหลัง
为什么没有就是先跟大家来做说明？因为今天其实很多。
进去插管，然后在1月8号，从回顾起来，他觉得有一点点的症状。那到1月10号觉得身体不舒服，所以就报告医院，然后采检确诊。
ศูนย์บัญชาการเร่งดำเนินการสอบสวนโรคอย่างเร่งด่วน โดยมีการตรวจผู้ใกล้ชิดทั้งหมด 464 คน ซึ่งทั้งหมดผลเป็นลบ และยังไม่พบการแพร่เชื้อเพิ่มเติมในโรงพยาบาล แต่ได้เพิ่มมาตรการการป้องกันอย่างเร่งด่วน ซึ่งรวมถึงการปิดชั้นที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในโรงพยาบาล มีแพทย์และพยาบาล 39 รายต้องกักตัวสังเกตอาการที่บ้าน ส่วนแผนกผู้ป่วยนอกและแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลยังให้บริการตามปกติศูนย์บัญชาการได้เปิดเผยรายชื่อ 56 ชุมชนที่มีความเสี่ยง นอกจากนี้ห้างอีเกีย ไถมอ และห้างเมโทรวอล์กก็ปิดทำการฆ่าเชื้อในวันที่ 12 เช่นกัน หิมะขาวโพลนบนภูเขา Fushou เมืองไถจง สูงจากระดับน้ำทะเล 2,600 เมตร เมื่อคืนนี้มีหิมะตกอีกครั้ง จนทำให้พื้นที่แคมป์บนภูเขา Fushou มีหิมะปกคลุมหนาถึง 5 เซนติเมตรกรมอุตุนิยมวิทยารายงาน วันนี้อุณหภูมิต่ำทั่ว 19 เมือง อุณหภูมิต่ำสุดของพื้นที่ราบที่เมียวลี่ ตอนเช้าอยู่ที่ 6.4 องศา นอกจากนี้ยังมีหิมะตกบนภูเขาสูง รวมถึงภูเขาลาลาเถาหยวน เขตจี้มู่ถนนจงซินเป็นต้น ที่หน้าสำนักงานเขตจี้มู่มีหิมะปกคลุมประมาณ 1 เซนติเมตรในตอนเช้าเขตเจียนสือ เมืองชินจูมีหิมะตกหลายพื้นที่ ถนนหลายสายเป็นน้ำแข็ง ดังนั้นโรงเรียนประถมในเขต ทั้งซินกวง ซิ่วหลวน อี้เฟิง จึงประกาศหยุดเรียน 1 วัน กรมอุตุนิยมวิทยาชี้ว่าตั้งแต่เย็นวันที่ 12 มกราคม ถึงเช้าตรู่ของวันที่ 13 เป็นช่วงเวลาที่หนาวที่สุดของคลื่นลมหนาวระลอกนี้
例如有三高、高血压、高血脂、高血糖、糖尿病的病人，还有年纪大的一个病患，也是民众也是必须要小心。
อากาศที่หนาวจัดทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วหลายราย ตามสถิติตั้งแต่วันที่ 11 ถึงเวลาเที่ยง มีผู้เสียชีวิตแล้ว 6 เคส ในไทเป 2 เคส และนิวไทเป 4 เคส เมืองจีหลงมีผู้ป่วย 2 ราย ขณะที่เมืองเจอี้ในเวลา 2 ชั่วโมงมีผู้เสียชีวิต 4 ราย ยุนหลินมีผู้เสียชีวิต 5 ราย แพทย์เตือนผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ นายจ้างหญิงป่วยไขสันหลังในเมืองไถจงร้องเรียนผู้อนุบาลชาว Indonesia จงใจอู้งานเพราะต้องการเปลี่ยนนายจ้าง
他让我吃饭，我常常吃饭。
我也是没有吃饭呢。
对，你吃蛋糕啊。
哪里蛋糕？我别讲话。
กลุ่มนายจ้างชี้ว่าผู้อนุบาลอาจจงใจทำสิ่งเหล่านี้เพราะต้องการเปลี่ยนนายจ้าง กรมแรงงานเห็นว่าทั้งสองฝ่ายเข้ากันไม่ได้ดีนัก แต่ฝ่ายแรงงานข้ามชาติไม่ได้กระทำทารุณกรรม เชื่อว่ากรณีนี้นายจ้างเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แต่ตอนนี้พวกเขากังวลเกี่ยวกับความประมาทเลินเล่อหรือการกระทำที่ไร้เหตุผล หวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันหาทางแก้ไขปัญหากลุ่มแรงงานข้ามชาติชี้ว่าทั้งนายจ้างและลูกจ้างควรให้ข้อมูลที่ถูกต้อง งานพยาบาลไม่ใช่งานใช้แรงงาน มีปัจจัยด้านอารมณ์และเงื่อนไขเงินเดือนด้วย นอกจากนี้ยังได้ถามถึงการดำเนินการแผนดูแลระยะยาวของรัฐ กระทรวงแรงงานระบุว่าการเปลี่ยนนายจ้างของผู้อนุบาลต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายแรงงาน ในอนาคตจะมีการทบทวนถึงมาตรการที่เกี่ยวข้อง สถานการณ์การเมืองของสหรัฐเผชิญกับความวุ่นวาย หลังจากกลุ่มผู้สนับสนุนทรัมป์บุกเข้าไปที่รัฐสภาเมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิตจากเหตุจลาจลนี้ 5 คน ล่าสุด FBI ได้ออกคำเตือนว่ากลุ่มผู้ประท้วงอาจใช้อาวุธก่อเหตุจลาจลรุนแรง 50 รัฐทั่วประเทศ รวมทั้งวอชิงตัน ในช่วงพิธีสาบานตนรับตำแหน่งของประธานาธิบดีไบเดนในวันที่ 20 มกราคม ให้แต่ละรัฐเตรียมความพร้อมในการป้องกัน และได้ส่งกองกำลังทหาร 15,000 นายไปยังวอชิงตัน เพื่อรักษาความปลอดภัยพิธีเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีแล้ว นอกจากนี้กลุ่มหัวรุนแรงที่สนับสนุนทรัมป์ขู่จะก่อเหตุจลาจลหากปลดทรัมป์ออกจากตำแหน่งด้วยบทบัญญัติแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่ 25 ล่าสุดเมื่อวันที่ 11 ทรัมป์ได้อนุมัติการประกาศภาวะฉุกเฉินในกรุงวอชิงตันแล้ว โดยจะมีผลบังคับใช้ไปจนถึงวันที่ 24 มกราคมนี้